มหาวิทยาลัย แห่งเมืองคนดี
มันเป็นเรื่องราวเล็กๆแต่ว่าสำคัญของเราเด็กสาธิตนะครับผมเคยเป็นศิษย์ของ โรงเรียนสาธิตวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่มีละ ก็จะโรงเรียนเราก็จะมีอายุประมาณสัก10 ปีนิดๆนะครับ เราจะเห็นต้นไทรที่อยู่ข้างหลังเนี่ยตอนนั้น อาจารย์มาโนชเชี่ยวชาญเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตนะครับก็บอกให้พวกเราเนี่ยปลูกต้นไทรท่านหาต้นพันธุ์มาให้แล้วบอกเราว่าพวกเธอมาปลูกไว้แล้วเดี๋ยวเวลาเราโตๆมีลูกมีหลานแล้วเราพาลูกหลานมาเนี่ยเราจะได้บอกว่าอันนี้แหละพ่อปลูกนะครับ ผ่านไปเป็นเวลา30กว่าปี ราวๆ30 ปีนะครับภาพเหล่านั้นมันก็เกิดขึ้นจริงๆ ก็คือเรามีลูกเราอุ้มลูกเรามาทำงานที่นี่เราก็พาลูกมาดูว่าเอาอันเนี้ยของเรา มันก็เป็นข้อเตือนใจอย่างหนึ่งนะครับว่า อะไรบางอย่างที่เราทำเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่โตขึ้นมามันสำคัญ คือตอนนี้ มันกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีอาจารย์แกล้วธนงสอนสังแกสอนศิลปะแกก็เป็นเด็กสาธิตเหมือนกันคือเด็กสาธิตเราเนี่ยจะถูกฝึกให้มันมีความคิดสร้างสรรค์ อย่างใกล้ๆกับต้นไทรเนี่ยมันจะมีโรงยิมแต่ก่อนเนี่ยเป็นโรงอาหารโรงอาหารเนี่ยเป็นทั้งหอประชุมแล้วก็เป็นที่ จัดการแสดงของพวกเราด้วยวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย วันอาสาฬหบูชาวิสาขบูชาโรงเรียนอื่นเขาปิดกันนะแต่ของพวกเราเนี่ยต้องมาเพื่อจัดการแสดงอาจารย์ก็จะอยู่กับพวกเราด้วย อาจารย์แกล้วธนงสอนศิลปะแต่ก่อนตึกสาธิตก่อนที่จะกลายเป็นอาคารบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยตึกโรงเรียนสาธิตพอไม่มีโรงเรียนแล้วก็จะกลายเป็นอาคารของพวกที่เรียนศิลปะอาจารย์แกล้วธนงมาสอนศิลปะ ก็ สอน ตั้งประติมากรรม ก็ให้นักศึกษาเนี่ยหาที่วางให้เหมาะสมกับ ประติมากรรมหรือว่าพวกงานปั้นแกะสลักของนักศึกษาเนี่ย นักศึกษาก็หาทางมาวางไว้ว่า เอามาวางที่ต้นไทรเนี่ย เพื่อให้มันดูศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หาผ้ามาหุ้ม มันก็กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปจริงๆนะครับปรากฏว่าคนผ่านไปผ่านมาเนี่ย ก็ มาไหว้แล้วยังเห็นเครื่องเซ่นใหม่ๆตลอดเวลาเลยก็อาจจะแบบมีการขอหวยแล้วถูกหวยกันแล้วจนกระทั่งปัจจุบันผมเองเนี่ยผมเดินผ่านเนี่ยบางทีผมก็ยกมือไหว้นะครับแต่ไหว้ของผมเนี่ยในฐานะการเรียนรู้จากอาจารย์ที่โรงเรียนสาธิตว่าเราทำสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ต้องใหญ่มากทำสิ่งเล็กๆ แต่เวลาผ่านไปเนี่ยอิทธิพลคุณค่ามันอาจจะมหาศาลก็ได้นะครับ
มหาวิทยาลัย แห่งเมืองคนดี พุทธทาสปราดพุทธสาวกแห่งชัยยา ภูมิปัญญาเมตตาบังมหา